ถ่ายกับผกรช่างเครื่องเลยนะฮะ <coughs> นี่ฟ้ายังสว่างอยู่เลยครับด่วน พิเศษ ทักษิณาสามหนึ่งนะครับทำขบวนโดยผกรสมชาย เราสีมันโป่งช้านิดหน่อยฮะ
ที่สถานีบ้านโป่งที่ที่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากบนรถด้วยครับชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับ
ไม่ถึงห้าที ผู้โดยสารพอสมควรนะครับ มีข้างหน้าอีกชุดหนึ่ง
และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากบนรถด้วยครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากบนรถด้วยครับชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับ และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากบนรถด้วยครับ รถจะเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถด่วนพิเศษ ทักษิณารัถย์ขบวนที่สามหนึ่งนะครับต้นทาง
มีชั้นหนึ่งด้วยชั้นหนึ่งด้วย
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ เศษ ทักษิณารัถย์ขบวนที่สามหนึ่งนะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามองค์การรถไฟ ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ